โดนติดกล้องวงจร จับเวลากินข้าวตั้งแต่เริ่มสั่ง บ้านที่อังกฤษ นกจริยา จำใจส่งน้องจีนลูกสาวไปเรียน สั่งลูกอายุ ห้าสิบ ค่อยมีแฟน สำหรับครอบครัวของจอนนี่แอนโฟเน่กับนกจริยา ล่าสุดในรายการสามแซ่บ จอนนี่และนกก็ได้พาลูกสาวคนเล็ก น้องจีน จิรัชยา วัย ยี่สิบสี่ ปี มาออกรายการสามแซ่บทางช่องสามพร้อมกันเป็นครั้งแรกซึ่งน้องจีนบอกว่าที่ผ่านมาตนไม่ชอบออกสื่อ เพราะกลัวถูกเพื่อนล้อ โดยครอบครัวนี้มีลูกสามคน คนโตเป็นผู้ชาย และอีกสองคนเป็นผู้หญิง น้องจีนเป็นลูกสาวคนเล็ก ซึ่งครอบครัว พ่อแม่จะห่วงลูกมาก ถึงขั้นที่ว่าลูกต้องพูดว่าพ่อโรคจิตเลยทีเดียว จอนนี่เล่าว่าน้องจีนขออนุญาตไปทานข้าวกับเพื่อนนอกบ้าน พ่อก็จะโทรหาตลอดเวลา ตั้งแต่ก่อนสั่งอาหาร แล้วพอกะเวลาอาหารมาส่งก็โทรมาใหม่อีกรอบ เพื่อถามว่าทำไมถึงไม่ส่งรูปมาให้ดู แล้วจะโทรหาอีกครั้ง หลังทานเสร็จเพื่อถามว่าอร่อยไหม จนทำให้ลูกต้องพูดว่าพ่อโรคจิต ส่วนทางแม่นกนั้นก็ยอมรับเช่นกันว่าห่วงลูกสาวมาก ตอแยทุกอย่างในชีวิต ด้วยความที่เราอายุใกล้เคียงกัน เลยเหมือนเป็นเพื่อนกันด้วย พูดคุยกันได้ล้านเรื่อง นอกจากนี้นกยังบอกอีกว่าลงทุนไปหาที่ดินเพื่อสร้างหนึ่งโครงการข้างโรงเรียนลูก และแบ่งตึกว่างไว้สำหรับทำออฟฟิศของตัวเอง เพราะจะได้เดินทางไปและเดินทางกลับพร้อมลูกเลย ทุกวันนี้ย้ายไปอยู่อังกฤษก็ขายออฟฟิศนั้น นกจริยาบอกว่าทำใจอยู่นานก่อนจะยอมให้ลูกไปเรียนที่อังกฤษ ถึงขั้นเคยเสนอว่าติดกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ในห้องลูกเลยไหม ใจคิดไปต่างๆนานา ห่วงว่าจะอยู่ยังไง ใครจะยุ่งไหม จะอันตรายไหม ลูกจะโฮมซิกไหมถามว่าเป็นกับลูกทุกคนไหม ก็เป็นกับทุกคน ตอนนี้ลูกๆอยู่กันสามประเทศ ทั้งอังกฤษ เกาหลี และไทย พ่อกับแม่ก็ on tour เมื่อหันไปถามด้านความรักของลูกสาว คุณพ่อจอนนี่รีบบอกว่า เราให้เกณฑ์เขาไปว่าเด็กๆอย่าเพิ่งมี ควรต้องเรียนหนังสือทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงก่อน มีสักประมาณ ห้าสิบ ก็ได้ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ